ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญ Crypto Bitcoin ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับใครที่ชอบเล่นเกมแล้วอยากจะได้เงินด้วยเนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมาดาวน์โหลดนะครับในส่วนของช่องทางนะครับที่ใช้ในการรับเงินกันก่อนเนาะสำหรับกระเป๋าในการรับเงินนะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครหรือว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็เข้ามาดาวน์โหลดกันก่อนนะสำหรับตัวกระเป๋าที่ใช้ในการรับเงินนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋า Binance นะครับคือตัวนี้นะใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับก็เข้ามาสมัครกันได้นะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับสามารถค้นหาแล้วก็สมัครกันได้เลยนะสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะครับวิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้นะในส่วนของ Binance นะครับหรือว่าจะค้นหาที่ YouTube ได้เลยสำหรับกระเป๋าที่ใช้ในการรับเงินนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Crypto นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับตามชื่อนี้เลยนะทุกคนใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับให้เราพิมพ์ชื่อค้นหาตามชื่อนี้ได้นะครับดูในคลิปได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการติดตั้งเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็ให้เรากดตามลูกศรด้านล่างได้เลยสำหรับวิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับจะเป็นการสมัครผ่านตัวอีเมลนะหรือว่าตัว Google นั่นแหละนะครับในการสมัครนะครับแต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับสามารถดูเพิ่มเติมด้านล่างได้นะครับจะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้นะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดสี่เมนูซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับใช้งานไม่ยากนะใช้งานง่ายๆนะครับผมทำตามเมนูด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูแต่ละเมนูกันนะครับว่ามันคืออะไรทำยังไงนะครับเริ่มจากเมนู Home ด้านล่างตรงนี้นะครับผมตรง Home ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยตรงหน้านี้นะครับจะมีในส่วนของการเล่นเกมนะอันนี้คือเกมนะครับโดยการกดไปที่ Play Now นะครับ Play Now เนี่ยก็ให้เรากด Continue ด้านล่างนะพอเรากดมาแล้วเนี่ยเราต้องเปิดในส่วนของการอนุญาตการเข้าถึงก่อนนะครับถึงเราจะเข้าได้นะโอเคนะครับพอเรามาถึงหน้านี้นะครับมันจะมีตัวเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งในการเข้าไปเล่นเกมได้เลยนะครับซึ่งการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราชอบเลยนะครับว่าเราจะเล่นหรือว่าไม่เล่นนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็แล้วแต่ว่ามันจะมีเกมไหนเข้ามาให้เราเลือกดาวน์โหลดในการเข้าไปเล่นเกมนะครับต่อไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีช่องทางในการทำคะแนนเพิ่มเติมนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับในส่วนของ Top Survey ตรงนี้นะครับจะเป็นหัวข้อในการทำแบบสำรวจนะส่วนอันต่อไปนะครับอันนี้ถ้าใครเป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็กดเข้ามาตรงนี้ได้นะจะมีแอปเพิ่มเติมให้เราเลือกดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนั่นเองนะครับส่วนด้านล่างนะครับผมตรงนี้จะมีสองเมนูนะอันแรกนะครับก็จะเป็นสายเล่นเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับอันที่สองจะเป็นในส่วนของการทำในส่วนของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองเรามาดูที่อันแรกนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าเมนูเพิ่มเติมนะครับที่เราสามารถเข้าไป ทำภารกิจเพิ่มเติมได้ในส่วนของคะแนนนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็มาตรงนี้เลยจะมีหลากหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดเนาะเราก็มาดูตรงนี้ได้นะครับในการดาวน์โหลดแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เรากดดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยมีอะไรสำหรับตัวภารกิจนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะให้เราดูตรงนี้เลยนะครับที่เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะก็จะเป็นการเล่นสะสมนะครับให้ได้รับหนึ่งร้อย diamond นะครับก็คือเก็บเพชรให้ครบนะถึงตามจำนวนที่เขากำหนดเลยนะครับในส่วนของตัวเพชรเนาะก็เล่นให้ถึงนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับก็จะมีในส่วนของการทำแบบสำรวจด้วยนะก็ลองเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มได้นะครับนะครับมันมีหลายเมนูเนาะก็ลองกดดูก่อนว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันมีเกมแบบไหนให้เราเล่นนะครับแล้วก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะในส่วนของตัวเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับสำหรับตัวที่สามนะครับผมอันนี้ก็จะมีเกมเหมือนกันเนาะก็รวมไปถึงจะมีในส่วนของแบบสำรวจตามหัวข้อ survey นะครับแล้วก็เข้ามาดูตรงนี้เพิ่มได้มีหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ลองกดเข้ามาดูก่อนได้เนาะว่ามันคืออะไรนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของหัวข้อนะครับในการทำแบบสำรวจหัวข้อใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็จะมีสามหัวข้อเนาะเป็น BitLab นะครับ Profit แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ นะแล้วก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้นะครับในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองก็สามารถเข้าไปตอบผ่านหน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลยสำหรับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการเล่นการ Scratch นะครับหรือว่าขูดแผ่นป้ายนะวิธีการเล่นก็คือเราจะต้องดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นก่อนนะครับพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีแผ่นป้ายเข้ามาให้เราขูดนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเนาะสำหรับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ หรือว่า YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยคะแนนที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับเขาจะให้เราอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับสำหรับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ยังได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับแบ่งเป็นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนั่นเองเนาะก็ลองเข้ามาทำแนะนำเพื่อนดูได้สำหรับตรงนี้นะครับต่อไปเมนูที่สี่นะครับในส่วนของ Redeem การถอนเงินของเรานะครับก็ให้เราดูตรงนี้นะครับอันนี้เป็น coin หรือว่าคะแนนที่เราจะใช้ในการแลกเปลี่ยนในส่วนของเหรียญคริปโตต่างๆนะครับการแลกเหรียญคริปโตเนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าสกุลเงินนะครับที่เราสามารถเลือกทำการแลกเปลี่ยนได้นะครับจะเป็น ยู เอส ดี ที Bitcoin Ethereum บี เอ็น บี แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี เนาะก็สามารถทำการเลือกในการแลกเปลี่ยนได้เลยตามความชอบของเราในตอนนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ยมันขึ้นสูงอยู่นะครับแล้วก็สามารถเก็บเหรียญ Bitcoin ได้นะทำฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนของเหรียญคริปโตเนี่ยถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันจะมีขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนาะให้เราแลกเปลี่ยนดูนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับผม ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ ห้า ดอลลาร์ แล้วก็ สิบ ดอลลาร์นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำก็สามารถแลกได้นะสำหรับเหรียญ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยก็ใช้ขั้นต่ำเท่ากันเลยทุกเหรียญนะครับสามารถเลือกทำการแลกได้เลยนะวิธีการแลกนะครับก็กดเข้าไปที่รายการที่เราต้องการแลกเปลี่ยนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราดูในกรอบตรงนี้นะครับในการรับเงินนะเขาเขียนบอกไว้ว่านะครับในการรับเงินเนี่ยก็คือ Enter Binance Email นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการใส่อีเมลของ Binance นะ เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับ ไม่สามารถใช้กระเป๋าอื่นได้เลยนะครับ ต้องเป็นของ Binance เท่านั้นนะครับ ในการรับเงินนะ เพราะว่าเขาเขียนระบุไว้ที่ Binance นะครับ ใครไม่มีก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Binance Coin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ บี เอ็น บี เนาะที่จะได้รับเข้าไปที่กระเป๋าของเรานะครับสำหรับ Binance ใครที่สนใจก็ลองถอนดูได้นะสำหรับเหรียญคริปโตที่เราต้องการนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะให้ดูในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับ ตรงนี้นะ กดไปที่ History นะครับ กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะแสดงนะครับ ประวัติการถอนเงินของเราที่ผ่านมานะ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมถอนไปในส่วนของเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ ยู เอส ดี ที เนี่ยถอนไปครั้งละหนึ่งดอลลาร์นะครับ อันนี้คือยอดที่จ่ายเข้ามาแล้วนะ เนี่ยหกดอลลาร์นะครับที่ถอนไปเนาะตามยอดนี้เลยนะครับที่มันขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้คือยอดที่ถอนไปแล้วก็ได้รับเรียบร้อยนะ ใครที่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นดูได้นะครับ เล่นฟรี วิธีการถอนเงินก็ไม่ยากเลย กดเลือกรายการที่เราต้องการถอนเนาะ จะถอนเป็นเหรียญไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ผมจะถอนเป็นอ่า ยู เอส ดี ที แล้วกันนะ กด Submit ไป ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ นี่ครับ อีเมล แล้วก็เวลานะครับในการตรวจสอบก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงในการตรวจสอบนะ แล้วก็กด Confirm ด้านล่างได้เลย จากนั้นนะครับก็รอการตรวจสอบนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ กดโค้ดได้ การถอนเงินนะครับ จะถอนได้วันละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถถอนหลายจำนวนได้นะใน หนึ่ง วันนะครับ แต่ถ้าเราเก็บสะสมได้นะครับถึง ห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์เนี่ยก็ถอนได้นะ แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งในการถอนเงิน แนะนำให้เราถอนตามยอดเงินที่เราเก็บถึงเลย ไม่ต้องเก็บไว้เยอะนะครับทำไมถึงไม่ต้องเก็บไว้เยอะนะ ผมเคยเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาคอมเมนต์ว่าผมถอนไป สิบ ดอลลาร์เนี่ยก็ใช้เวลาตรวจสอบเป็นเดือนเลยนะครับยังไม่ได้รับเงิน แต่ส่วนตัวที่ผมใช้งานมาเนี่ยผมจะถอนแค่ทีละหนึ่งดอลลาร์นะถ้าเรามี สิบ ดอลลาร์เนี่ยก็ถอนวันละหนึ่งไปเลยนะครับมันก็จะดีกว่านะครับได้ช้าก็ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปทำเงินคริปโตบิตคอยนะครับสามารถทำและก็ถอนได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ